ในปลายเดือนกรกฎาคมนี้ครับหนึ่งอีเวนต์ใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้น คือการแข่งขันกีฬาโอลิมปิก ที่คราวนี้ประเทศฝรั่งเศสเป็นเจ้าภาพ การแข่งขันกีฬาโอลิมปิกเป็นที่รู้ดีว่าเป็นงานที่หลายประเทศอยากจัดครับ เพราะคนทั่วโลกรอชม อีกทั้งเมื่อจัดแล้วนะครับสามารถดึงดูดคนให้เดินทางเข้าไปท่องเที่ยวในประเทศ และชมการแข่งขันกีฬาโอลิมปิก เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจมูลค่ามหาศาล และเปิดโอกาสให้ประเทศนั้นเผยแพร่วัฒนธรรม ซึ่งเป็นการส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์อีกทางหนึ่ง แต่ทั้งที่มีแต่ภาพสวยหรูแบบนี้หลายคนอาจยังไม่ทราบว่าตั้งแต่ที่มีการจัดมามีเพียงเจ้าภาพเดียวเท่านั้นที่ได้กำไรจากการจัดงานนี้ ในวันนี้ The Briefer จึงอยากชวนทุกคนมาดูกันครับว่าต้นทุนในการจัดการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกนั้นมีอะไรบ้าง และการเป็นเจ้าภาพนั้นดีเหมือนที่คิดหรือไม่ แต่ก่อนจะไปชมคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ปอและทีม Spotlight ด้วยนะครับ เส้นทางการเป็นเจ้าภาพโอลิมปิก เริ่มขึ้นจากการยื่นประมูลขอเป็นเจ้าภาพ ซึ่งจะเกิดขึ้น 7-11 ปีก่อนมีการจัดการแข่งขัน หากมีความสนใจคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งชาติของประเทศที่ต้องการจัด จะต้องมีการทำรายงานแผนการ งบประมาณและความพร้อมของเมืองที่จะต้องการจัด ส่งให้แก่คณะกรรมการโอลิมปิกสากล หรือ IOC เป็นผู้คัดเลือก ขั้นตอนนี้สร้างค่าใช้จ่ายให้กับเจ้าภาพอย่างมหาศาลครับ เพราะนอกจากเงินประมูลแล้ว การทำรายงานเพื่อประเมินความพร้อมเสนอ IOC ก็ยังมีค่าใช้จ่าย โดยส่วนมากขั้นตอนนี้จะมีค่าใช้จ่ายสูงถึง 50-100 ล้านดอลลาร์สหรัฐ เพราะจะต้องมีการจ้างคนลงพื้นที่ รวมถึงจ้างที่ปรึกษาด้านต่างๆ ในการทำการประเมิน ที่สำคัญหากยื่นประมูลแล้วไม่ได้รับเลือกให้เป็นเจ้าภาพ ประเทศที่ยื่นประมูลไปก็ไม่ได้เงินคืนอีกด้วย ตัวอย่างคือประเทศญี่ปุ่นที่ลงทุนเงินไปกว่า 150 ล้านดอลลาร์สหรัฐ เพื่อขอเป็นเจ้าภาพกีฬาโอลิมปิกในปี 2016 แต่ก็ไม่ได้รับการคัดเลือก หรือแคนาดาที่ต้องถอนตัวออกจากโอลิมปิก 2024 ไป เพราะไม่มีเงินเพียงพอแม้แต่จะดำเนินการประมูลสิทธิ์เป็นเจ้าภาพ แต่เงินที่ต้องใช้ในการประมูลก็เทียบไม่ได้กับเงินที่ต้องใช้เมื่อได้สิทธิ์เป็นเจ้าภาพ เพราะ IOC มักจะเลือกประเทศที่มีแผนอลังการงานสร้าง และพร้อมที่จะลงทุนมากที่สุดเพื่องานโอลิมปิกเสมอ นี่ทำให้เจ้าภาพต่างๆ ต้องพยายาม walk the talk และลงเงินมหาศาลเพื่อสร้างโครงสร้างพื้นฐานต่างๆ ที่ยังไม่มีตามเกณฑ์ เช่นโรงแรมที่ต้องมีอย่างน้อย 40,000 ห้องในเมือง หมู่บ้านนักกีฬา ถนนหนทางต่างๆ หรือแม้กระทั่งทางรถไฟต่างๆ เพื่อรองรับคน โดยจากการประเมินเจ้าภาพใช้เงินในการปรับปรุง หรือสร้างโครงสร้างพื้นฐานใหม่เพื่อกีฬาโอลิมปิกที่ประมาณ 5,000 ล้านถึง 50,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ตัวอย่างประเทศเจ้าภาพที่ลงทุนกับโครงสร้างพื้นฐานจำนวนมากคือรัสเซียที่ลงทุนเงินไปกว่า 4.43 หมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐ เพื่อสร้างโครงสร้างพื้นฐานที่ไม่เกี่ยวกับกีฬาในโอลิมปิกฤดูหนาวปี 2014 รวมถึงจีนที่ลงทุนเงินกว่า 2.25 หมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐ เพื่อสร้างถนน รถไฟใต้ดิน สนามบิน และอื่นๆ เพื่องานกีฬาโอลิมปิก แต่นี่ก็ยังไม่พอ เพราะนอกจากการสร้างโครงสร้างพื้นฐานแล้ว อีกไฮไลท์หนึ่งของงานคือการสร้างสเตเดียม เพื่อใช้ในพิธีเปิดและการแข่งขัน ที่ซึ่งเมื่อดูจากขนาดแล้ว แน่นอนว่าต้องใช้เงินจำนวนมาก โดยหากให้ยกตัวอย่างก็คงหนีไม่พ้นสเตเดียมรูปรังนกของจีน ที่มีมูลค่าสูงถึง 423 ล้านดอลลาร์สหรัฐ และโอลิมปิกสเตเดียมของอังกฤษที่มีมูลค่าสูงถึง 767 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ค่าใช้จ่ายมากมายเหล่านี้ทำให้เจ้าภาพส่วนมากของโอลิมปิกต้องใช้เงินระดับพันล้านดอลลาร์สหรัฐขึ้นไปในการจัด เช่นจีนที่ลงเงินทั้งหมดถึง 4.2 หมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐเพื่อจัดโอลิมปิกฤดูร้อนปี 2008 และอังกฤษที่ใช้เงินถึง 1.8 หมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐในการจัดโอลิมปิกปี 2012 ซึ่งแม้ตัวต้นทุนจะมากมายมหาศาลขนาดนี้ แต่ประชาชนและรัฐบาลหลาย ๆ ประเทศยังอยากให้ประเทศตัวเองได้รับคัดเลือกในการจัดโอลิมปิกอยู่ เพราะมองว่าผลประโยชน์ที่ได้รับมากมายกว่าค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้น ทั้งรายได้จากการแข่งขัน การสร้างงาน การกระตุ้นการท่องเที่ยวและการใช้จ่ายภายในประเทศ รวมไปถึงการปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานที่จะมีประโยชน์กับเศรษฐกิจของเมืองในระยะยาว อย่างไรก็ตามข้อเท็จจริงนี้ขัดกับความคิดคนส่วนมาก เพราะตั้งแต่มีการจัดการแข่งขันโอลิมปิกสมัยใหม่มา มีเจ้าภาพเดียวเท่านั้นที่ได้กำไรจากการจัดงาน คือสหรัฐ เจ้าภาพงานโอลิมปิกฤดูร้อนปี 1984 ที่เมืองลอสแองเจลิส โดยจากงานนั้นลอสแองเจลิสได้กำไรไปทั้งหมด 215 ล้านดอลลาร์สหรัฐ จากรายได้จากการถ่ายทอดสด และต้นทุนในการจัดงานที่ต่ำกว่าเมืองอื่น เพราะลอสแองเจลิสเป็นเมืองเดียวที่ยื่นประมูลเป็นเจ้าภาพโอลิมปิกในปีนั้นทำให้ต่อรองราคาได้ และไม่ต้องลงทุนเงินมากกับการสร้างสเตเดียมหรือโครงสร้างพื้นฐาน เพราะมีค่อนข้างพร้อมอยู่แล้ว ซึ่งสาเหตุที่ลอสแองเจลิสเป็นผู้ประมูลเจ้าเดียวได้นั้น ก็เพราะเจ้าภาพอื่นที่จัดก่อนหน้านั้นขาดทุนมาตลอด จนหลายประเทศเริ่มไม่อยากเสี่ยง โดยหนึ่งในเจ้าภาพที่ขาดทุนมโหฬารที่สุดก็คือเมืองมอนทรีออลของแคนาดา เจ้าภาพโอลิมปิกฤดูร้อนปี 1976 ที่ลงเงินไปถึง 1.6 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ส่วนมากเพื่อสร้างสเตเดียม และทำให้เมืองเป็นหนี้ถึง 1.5 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ที่ใช้เวลาถึง 30 ปีกว่าจะจ่ายหมด กรีซเจ้าภาพโอลิมปิกปี 2004 ที่ลงเงินไปถึง 1.5 หมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐ แต่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ nine one one จนงานซบเซา ขาดทุน และเป็นหนี้หนักจนเกิดวิกฤตเศรษฐกิจ และปักกิ่งเจ้าภาพโอลิมปิกปี 2008 ที่ลงเงินไปกว่า 40,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ แต่ได้รายได้กลับมาเพียง 3.6 พันล้านดอลลาร์สหรัฐเท่านั้น ยิ่งไปกว่านั้นหลังจากจัดงานแล้วประเทศต่างๆ ยังต้องรับภาระในการบำรุงรักษาสเตเดียมด้วย โดยสเตเดียมรังนกของจีนต้องใช้เงินกว่า 10 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ในการบำรุงรักษาต่อปีเลยทีเดียว จากที่เล่ามาจะเห็นได้ว่าการเป็นเจ้าภาพกีฬาโอลิมปิกอาจไม่ได้คุ้มค่าอย่างที่หลายๆคนคิด เพราะลงทุนมากแต่ได้ผลน้อย แถมยังเป็นภาระระยะยาวสำหรับประเทศที่ไม่ได้มีโครงสร้างพื้นฐานที่พร้อมอยู่แล้ว ดังนั้นในปัจจุบันจึงมีการเรียกร้องให้ IOC ปรับเกณฑ์ในการเลือกเจ้าภาพใหม่ โดยเน้นที่ความพอประมาณและใส่ใจสิ่งแวดล้อมให้มากขึ้น แทนที่จะเลือกเจ้าภาพที่มีแผนการจัดงานอลังการที่สุด แต่ใช้เงินเกินตัวจนทำให้ประชาชนเดือดร้อน โดยอย่างปารีสซึ่งเป็นเจ้าภาพโอลิมปิกปีนี้เอง ก็เน้นการใช้โครงสร้างพื้นฐานและสเตเดียมเดิมที่มีอยู่แล้วไม่ได้สร้างใหม่ รวมไปถึงเกลี่ยการจัดงานไปยังที่อื่นๆ นอกเหนือจากในปารีสครับ